ดูท่าเรื่องจะไม่จบง่ายๆซะแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาท่านไปเกาะติดความคืบหน้าของกรณีร้อนที่กำลังเป็นที่จับตาในสังคม เมื่อจอนนี่มือปราบ หรือดาบตำรวจยุทธพล ศรีสมพงษ์บุคคลผู้เป็นที่รู้จักจากการทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และมักจะออกมาช่วยเหลือชาวบ้านในหลากหลายกรณี ได้ออกมาโพสต์ข้อความดุเดือดอีกครั้ง ประกาศพร้อมชน พร้อมสู้ เพื่อพี่น้องประชาชนผู้ไร้โฉนดที่ดิน หลังจากที่ตัวเขาเองกลับต้องเผชิญกับการถูกดำเนินคดี ในข้อหาบุกรุกที่ดินของรัฐ ประเด็นนี้สะท้อนอะไรในสังคมไทย และเสียงของคนตัวเล็กจะยังคงดังกึกก้องต่อไปได้หรือไม่ วันนี้เรามีรายละเอียดทั้งหมดมานำเสนอค่ะ สำหรับท่านที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้นะคะ จอนนี่มือปราบ หรือดาบตำรวจยุทธพล ศรีสมพงษ์คืออดีตนายตำรวจสายสืบชื่อดังแห่งจังหวัดอุบลราชธานี ที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างจากบทบาทการปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามอาชญากรรมอย่างเข้มข้น และมักจะอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวทำให้เขามีผู้ติดตามจำนวนมาก ด้วยบุคลิกที่ตรงไปตรงมา เข้าถึงง่าย และมักจะออกโรงช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนทำให้เขากลายเป็นที่พึ่งของประชาชนจำนวนไม่น้อย แต่ในวันนี้ผู้ที่เคยเป็นที่พึ่งของผู้อื่น กลับต้องมาเผชิญกับสถานการณ์ที่ทำให้เขาต้องต่อสู้เพื่อตัวเองบ้าง เมื่อกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ได้แจ้งความดำเนินคดีกับจอนนี่มือปราบ ในข้อหาบุกรุกที่ดินนิคมสร้างตนเองลำโดนน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นที่ตั้งของรีสอร์ทที่เขาเป็นเจ้าของ การแจ้งความครั้งนี้ได้จุดชนวนให้จอนนี่มือปราบออกมาเคลื่อนไหวอย่างหนักผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขา ในโพสต์ที่กลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็ว จอนนี่มือปราบได้แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการถูกดำเนินคดีนี้ เขายืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเอง และได้ลั่นวาจาว่า พร้อมจะสู้ตายเพื่อพี่น้องชาวบ้านผู้ไร้โฉนดที่ดิน การเคลื่อนไหวของเขาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปกป้องตัวเอง แต่เขายังได้เชื่อมโยงประเด็นของตนเอง เข้ากับปัญหาที่ดินทำกินของประชาชนคนตัวเล็กที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ โดยประกาศกร้าวว่า เสียงของคนตัวเล็กจะไม่เงียบหายไปอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจคือ พื้นที่นิคมสร้างตนเอง ซึ่งเป็นที่ดินที่รัฐจัดสรรให้ประชาชนที่ยากไร้ ได้มีที่ทำกินและที่อยู่อาศัย แต่ในทางปฏิบัติมักเกิดปัญหาเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์ทับซ้อน หรือการที่ประชาชนเข้าไปอยู่อาศัยทำกินโดยที่ยังไม่ได้รับโฉนดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และนี่อาจเป็นช่องว่างที่ทำให้เกิดข้อพิพาทขึ้นได้ การที่จอนนี่มือปราบนำประเด็นของเขาเองไปผูกโยงกับปัญหานี้ จึงยิ่งทำให้เรื่องราวมีความซับซ้อนและมีมิติทางสังคมที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น จอนนี่ มือปราบไม่เพียงแค่ตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดีย แต่เขายังได้ดำเนินการแจ้งความกลับเจ้าหน้าที่รัฐจำนวน 3 ราย โดยอ้างว่าตนเองถูกกลั่นแกล้งและมีการเลือกปฏิบัติ เขาได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่ดินของเขาอยู่ห่างจากพื้นที่ที่มีโฉนดเพียง 10 เมตร และเขายังยืนยันว่ามีหลักฐานพร้อมที่จะชี้แจงทุกข้อกล่าวหาเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเอง ความร้อนแรงของประเด็นนี้ทำให้เรื่องราวได้ถูกนำเสนอในรายการข่าวชื่อดังอย่างโหนกระแส ซึ่งเป็นเวทีที่มักจะนำประเด็นร้อนในสังคมมาถกเถียงกันอย่างเข้มข้น การปรากฏตัวของจอนนี่ มือปราบในรายการดังกล่าว ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเขา ที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้อง และเปิดเผยข้อเท็จจริงต่อสาธารณชน สิ่งที่สังคมกำลังเฝ้าจับตาดูต่อไปคือ บทสรุปของคดีนี้จะเป็นอย่างไร และการต่อสู้ของจอนนี่ มือปราบในครั้งนี้ จะสามารถจุดประกายให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของชาวบ้านผู้ไร้โฉนดได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงอีกหนึ่งคดีพิพาทที่ดินที่จบลงด้วยการดำเนินคดีตามกฎหมายเท่านั้น การที่บุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างจอนนี่ มือปราบ ออกมาเป็นแกนนำในการต่อสู้เพื่อประเด็นนี้ทำให้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินของประชาชนผู้ด้อยโอกาส ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นวาระสำคัญอีกครั้ง และนับเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญว่า เสียงของคนตัวเล็กๆ ในสังคม จะยังคงมีพลัง และสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงตามที่เขาได้ประกาศไว้หรือไม่ เราคงต้องติดตามความคืบหน้าของคดีนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ ทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวร้อนที่สมศรีมีข่าวมานำเสนอในวันนี้ พบกันใหม่ในรายการข่าวครั้งหน้า สวัสดีค่ะ